สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ All You Need to Know ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนค่ะ ทุกๆเรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองและเรื่องทั่วๆไปที่หวังว่าจะเป็นคำแนะนำที่สามารถเอาไปปรับประยุกต์ได้ในแต่ละผู้ชมจริงๆค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่โหมดอ่านไพ่กันต้องขอบอกว่าพลังงานเป็นเพียงแค่กระแสค่ะ ทุกๆอย่างที่กำลังจะปรากฏผ่านหน้าไพ่อาจจะพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว ยังไม่เกิดขึ้น หรือว่าเป็นอยู่ในณปัจจุบันได้หมดเลยเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่สารของเรา ฝากทิ้งสารเอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของค่ะ ส่วนตัวเราค่อยกลับมาดูคลิปนี้ในอนาคตข้างหน้า หรือย้อนดูคลิปเก่าๆก่อนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าหากว่าถูกดึงดูดให้ได้เจอกับคลิปไหน มักจะมีข้อมูลที่ใช่อยู่ในคลิปนั้นอย่างสม่ำเสมอค่ะ บอกข่าวกันล่วงหน้านิดนึงค่ะ เดี๋ยวแน่นอนว่าจะมีไลฟ์ Blue Moon in Taurus มาอย่างแน่นอน แต่ป่านขอเช็ควันนิดนึงว่า ป่านว่างวันไหนกันแน่ จะแจ้งในสื่อทุกๆสื่อของป่าน เช่นเดียวกันค่ะ ไว้เจอกันในไลฟ์ค่ะ ป่านเชื่อว่าเป็นพลังงานที่น่าสนใจมากๆ เนื่องจากว่า Blue Moon คือพระจันทร์เต็มดวงที่ เกิดขึ้นในภายในเดือนเดียวกัน2ครั้งอะแล้วมันไม่ได้มีบ่อยมากสำหรับ บนโลกนี้ <laughs> เขาว่ากันว่าน่าจะสักประมาณ 76 ปีมั้งคะ แล้วกลับมามี ครั้งเนี้ยอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้แหละ ถ้าป่านอ่านไม่ผิด เจอกันอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปในมุมในทิศทางที่น่าสนใจเหมือนกันป่าน รู้สึกว่ากำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากที่หลายๆคนรวมไปถึงตัวป่านเอง จับพลังงานที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยสะอาดอะได้มาสักพักประมาณเดือนเดือนครึ่งและอะไรประมาณนี้ค่ะ หวังว่าเขากำลังจะสะอาดขึ้น หวังว่าเขากำลังจะช่วยเป็นแรงผลักดันให้เราทุกๆคนมุ่งไปในทิศทางที่เหมาะสมสำหรับเราในแต่ละคนกันได้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจริงๆค่ะ แต่เหมือนเดิมเราเป็นนายของการใช้ชีวิตเราอย่าง 100% ถ้าหากว่าเราบอกว่าไม่มีอะไรมาทำอะไร ไม่มีอะไรมากำหนดชีวิตเราได้ ไม่มีอะไรมากำหนดชีวิตเราได้จริงๆค่ะ จิตเราแข็งแกร่งที่สุด แล้วก็วิธีการการเลือกการใช้ชีวิตของเรา เป็นเหมือนแบบ สิทธิ์ที่เด็ดขาดที่สุดของตัวเราเองจริงๆเนาะแต่บางทีบางครั้งเวลาเราคิดว่าเราเด็ดขาดจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันมีสั่นคลอนอะไรบางอย่างในตัวเราได้เช่นเดียวกัน แล้วมันเลยทำให้เหมือนอารมณ์ประมาณว่าไม่มั่นใจแค่ 1% มันก็คือไม่มั่นใจอะไม่เชื่อใจแค่ 1% มันก็คือเราไม่เชื่อใจว่าเราจะได้มันว่าเราจะเป็นคนนั้นว่าเราจะไปถึงจุดนั้นที่เราอยากไปอะไรอย่างเงี้ย จริงๆค่ะ The Fountain Tarot ค่ะ โอ้ อัปเดตพลังงานกันนิด <laughs> อัปเดตพลังงานกันนิดนึงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่ยังเป็น Scorpio Season เนาะ นั่นก็คืออยู่ในช่วงที่พระอาทิตย์นั่งกับราศีพิจิกค่ะ เรากำลังจะออกจากMercury Retrograde เข้า Direct ในวันที่ 3 วันพรุ่งนี้แล้วแหละ น่าจะใช่ แล้วก็มี Mars เข้า Direct เหมือนกันในวันที่ 5 หรือ 6 หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ต้นสัปดาห์ ต้นเดือนเนี้ย มากำลังจะ direct เข้าสู่ Scorpio นั่นคือการกระทำของเราอาจจะชัดเจนขึ้นในมุมที่เราอยากจะเคลียร์อารมณ์ เราอยากจะเคลียร์ความรู้สึก เราอยากจะเคลียร์ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็น pattern ของการกระทำเดิมๆของเรา หรืออย่างถ้าเรียกแบบไทยๆคือการเหมือนแบบมีบาปกรรมผูกมากับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราไม่อยากผูกบาปผูกกรรมกับคนนี้กับเรื่องราวแบบนี้แล้วอะไรในชีวิตเรา แล้วก็ Mercury ที่กำลังจะเข้า Direct ก็อาจจะช่วยเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การพูดคุยให้มันสะดวกขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น หรือ ไม่เผชิญกับปัญหาอย่างที่เผชิญอยู่ ในช่วง1เดือนที่ผ่านมาประมาณนี้ค่ะ วันนี้สำรับที่ได้ลงมามี Page of Wands ค่ะ Ace of Wands Five of Wands Eight of Wands Four of Wands <laughs> Six of Wands เกือบจะออกทุกๆใบของหน้าไพ่ไม้เท้าแล้วเนาะ หน้าไพ่ไม้เท้าพูดถึงในมุมไหนได้บ้าง หน้าไพ่ไม้เท้าคือไพ่ของความคิด วิธีคิด การตัดสินใจเลือกความชอบสิ่งที่ชอบ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ เรารู้สึกว่านี่มันเป็นปัจเจกของตัวเราอะ ทีนี้ อาทิตย์นี้ ลองใช้เวลาในการพิจารณาตัวเราเองหน่อยนึงว่าเรากำลังคิดมาก <laughs> คิดไปเรื่อยๆ คิด แล้วมันฟุ้งไปไหนเรื่อยๆ ค่อนข้างเยอะเกินไปหรือเปล่า มันเริ่มไหลมาจากการที่อยู่ๆเรามีไอเดียอะไรบางอย่าง เราอยากบอกคนอื่น คนอื่นไม่เห็นด้วย ทะเลาะกันแล้วทะเลาะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราผิดหวัง เรารู้สึกว่าเรา พลาดโอกาสอะไรบางอย่าง แล้วทำให้มันไม่ได้เกิดความมั่นคงสำหรับตัวเรา มันทำให้เราเฟลอ่ะ มันแค่เริ่มมาจากณโมเมนต์แรกที่ป่านเริ่มเล่าให้ฟังว่าเราคิดมากเท่านั้นเองอะ เราต้องการมันมาก เราอยากทำมันมาก แล้วมันไหลไปเรื่อย ไหลไปเรื่อย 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 แล้วมันทำให้เรา จากกลายเป็นคน จากที่เป็นคนที่ค่อนข้าง ภูมิใจในสิ่งที่เราคิด ภูมิใจในสิ่งที่เราอยากทำ แล้วเรามาจบปลายอาทิตย์ที่การรู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่ะ มันเฟลว่ะ เราเข้าใจผิดไปว่ะ หรือรู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีกับตัวเองกับคนรอบข้างเกินไปอะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้ใช้เวลาคิด ช้าๆ <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหม คิดให้น้อยก็ได้ แต่คำว่าคิดให้น้อยมันไม่ได้แปลว่าไม่ได้คิดอะไรเลยเนาะ มันแปลว่า คิด ให้ละเอียดกับเรื่องที่เรา กำลังรู้สึกว่าอินอยู่ อะไรบางอย่างที่เราอินแล้วเรามี passion มากแล้วเอาเข้าจริงๆมัน อย่าลืมว่าทุกๆคนบนโลกใบนี้ไม่ได้เหมือนเราอย่าง 100% น่ะ แม้กระทั่งครึ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนแบบครึ่งพลังงานของเราอ่ะเขายังไม่ใช่เราอย่าง 100% เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นมันมีมุมของความคิดที่มันแตกต่างกันได้แล้วมันเกิดเป็นการกระทบกระทั่งกันได้ในอาทิตย์นี้จริงๆค่ะเดี๋ยวจะจับขึ้นมาเป็นใบๆเล่าให้ฟังแต่ว่า เห็นแล้วมันชัดเจนมากว่ามันไหล <laughs> พลังมันไหลจาก1แล้วมัน2 3 4 5 6 7 8 9แล้วมันแบบวูมเป็นโกโก้ครันเกินไปสำหรับอาทิตย์นี้เนาะในเรื่องของมุมของความคิดในเรื่องของมุมที่อย่างเช่นวิธีการคิดความชอบแตกต่าง จากคนอื่นจากกลุ่มคนอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะมาหลังสำรับกันก่อนที่จะพูดถึงทั้ง6ใบนั้นนิดนึง มี The Magician ขึ้นมาค่ะ มันยังเป็นมุมที่ยังบอกให้เรารู้อยู่ว่า เรามีโอกาสที่จะคิดเรามีโอกาสที่จะทำหรือสร้างสรรค์ในความสามารถอย่างที่เรารู้สึกว่าเรามีเราทำได้เราอยากบุกตะลุยกับเรื่องนี้จริงๆเราทำได้แต่สิ่งที่เขาพยายามรั้งยั้งเรานิดๆหน่อยๆภายในอาทิตย์นี้มันคือแค่ ทำอย่างมีสติอะทำอย่างมีแบบแผนที่มันชัดเจนอะบางคนแค่รู้ว่าตัวเองอยากทำแบบนี้แล้วก็ ลุยแบบ ไม่วางแผนลุยแบบไม่แคร์คนอื่นลุยแบบ ไม่ได้ คิดถึงใครเลยมันเลยทำให้เกิดปัญหาอะไรบางอย่างขึ้นมาภายในอาทิตย์นี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะเป็นด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราทำได้เรามีความสามารถเราจะทำแล้วเราจะทำแล้วอะแต่มันยังมีกลุ่มคนที่เป็นห่วงเรากลุ่มคนที่ รู้แหละว่าเราก็มีความสามารถพอที่จะคิดแบบนี้ที่จะปฏิบัติแบบนี้แต่ เราต้องเข้าใจว่าเขาคือกลุ่มคนที่คิดแตกต่างจากเราแล้วเขาก็รับฟังความคิดเห็นที่มันแตกต่างออกไปจากเราด้วยอะไรประมาณนี้ดีกว่าสำหรับอาทิตย์นี้อะค่ะ หลัง The Magician เลยเป็น Judgment อยู่อะ มันยังเป็นเหมือนแบบบททดสอบนิดๆหน่อยๆอะ พูดในกรณีนี้ให้ฟังยกตัวอย่างได้หนึ่งตัวอย่างที่เขาแวบขึ้นมาให้เห็นเนาะนั่นก็คือในมุมที่ว่าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วคนที่ตื่นรู้คือคนที่ รู้สึกว่าเรามองสภาพสังคมสถานการณ์ต่างๆการใช้ชีวิตของเราได้ขาดกว่าคนอื่น แล้วเราพยายามจะเลือกทำอะไรบางอย่างอย่างที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุดสำหรับตัวเราและมันอาจจะดีที่สุดสำหรับคนรอบข้างของตัวเราแต่อย่าลืมว่าคนรอบข้างเราไม่ใช่คนที่ตื่นรู้เหมือนกับเรามีองค์ความรู้ที่แตกต่างกันอยู่ในตัวเขามีประสบการณ์ที่แตกต่างกันอยู่ในตัวเขาการที่เราจะหยิบยื่นนำเสนอวิธีการอะไรบางอย่างให้กับเขา เราจะต้องมองบนพื้นฐานขององค์ความรู้ที่เขามีด้วยอะไม่ใช่อย่างเช่นว่าเฮ้ยป่านมาเล่าเรื่อง พลังงานที่มัน advance มากๆให้กับผู้ชมทุกๆคนฟังโดยที่ป่านไม่เคยปูพื้นฐานเรื่องของพลังงานให้กับใครคนอื่นฟังเลยอะผู้ชมคนที่1 2 3 4อาจจะไม่เข้าใจป่านเลยด้วยซ้ำอะโผล่มาเจอคนที่5เข้าใจครึ่งนึงคนที่6ไม่เข้าใจอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยซ้ำไปอะค่ะมันคือบททดสอบที่ อยากจะให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราเก่งเรามีความสามารถแต่อย่าลืมว่าเราจะต้องใช้วิธีการประมาณไหนเพื่อที่จะให้คนที่คิดเห็นแตกต่างกับเราคนที่มีความรู้มีประสบการณ์แตกต่างกับเราเข้าใจในวิธีการที่เราอยาก จะส่งต่อข้อมูลนั้นส่งต่อความชอบความตั้งใจอยากที่จะเอา passion นั้นไปให้เขารู้เรื่องอะ ให้เขารู้เรื่องในมุมที่มันอยู่ในกรอบของความรู้ความสามารถที่เขาจะเข้าใจ กับเราได้อะ มันเป็นบททดสอบจริงๆค่ะ Judgment ขึ้นมาคู่กับ Magician เพื่อถามว่าเฮ้ย คุณมีความสามารถนะแต่คุณจะใช้ความสามารถของคุณของผู้ชมที่ฟังคลิปนี้ให้มันถูกต้องให้มัน เข้ากับสถานการณ์ของแต่ละคนได้ในมุมไหน หรือเรากำลังจะเหมือนแบบว่า โชว์ power เลยอันนี้พูดให้ฟังในมุมที่ป่านรู้สึกว่า Page of Wands กับ Ace of Wands คือคนโชว์ power <laughs> โชว์ power ในมุมไหนเพราะเรารู้สึกว่า อะไรที่เราถืออยู่มันคือ judgment ที่สุดอะอะไรที่เราถืออยู่มันคือ องค์ความรู้ สิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเจ๋งที่สุดมันเด่นที่สุด มันใช่ที่สุดแต่ เราลืมมองไปว่าเฮ้ยคนอื่นอาจจะไม่ได้มองว่าสิ่งนี้เป็นเจ๋งที่สุดอะถ้าสมมุติว่าป่านตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่า เฮ้ยปากกาสีแดงคือปากกาที่เขียนดีที่สุดในโลก <laughs> ทำไมถึงเป็นปากกาสีแดง จะมีใครสักกี่คนที่จะเห็นด้วยกับป่านว่าปากกาสีแดงคือปากกาที่เขียนดีที่สุดในโลกอะ เพราะเขาอาจจะไม่เคยเขียนด้วยปากกาสีแดงเพราะว่าเขาอาจจะยังติดกับมุมที่รู้สึกว่าเอ้ยเขียนด้วยปากกาสีแดงมันคือแช่งให้คนตายปะวะเนาะเหมือนแบบเด็กๆที่แบบเราเคยคิดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอความรู้ที่เรามีไอ power ที่เรามีที่เราจะไปโชว์ที่จะไปบ่งจะไปบอกให้กับคนอื่นอะถ้าเราบอกถ้าเรานำเสนอมันผิดวิธีอะมันคือการขัดแย้งกันในสังคมการขัดแย้งกันใน กลุ่มคนที่ได้รับฟังเรื่องนั้นจริงๆมันเลยเดินมาถึง Five of Wands ไพ่ของการที่ทุกๆความคิดมันไม่ตรงกันแล้วมันตีรวนซึ่งกันและกันได้เพราะอีกกลุ่มคนหนึ่งที่เรากำลังคุยอยู่ด้วย passion ว่าปากกาแดงเป็นปากกาที่ดีที่สุดนะ เขาอาจจะบอกว่าไม่อะปากกาดำดิ <laughs> อะไรประมาณนี้ก็ได้จริงๆค่ะ เมื่อไหร่ที่มันเริ่มมีการทะเลาะเบาะแว้ง เมื่อไหร่ที่มันเริ่มมีการขัดแย้งทางด้านความคิดเกิดขึ้น สิ่งที่เป็นไปได้สูงที่สุดสำหรับคนที่อยู่ในมุมของ เขาใช้เป็นคำว่าอริยะ ป่านไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร สิ่งที่ทำได้ในกลุ่มคนที่ มีความ เหมือนแบบเข้าใจชีวิตนิดนึงละกัน ป่านใช้เป็นคำนี้ นั่นก็คือเราจะเลือกที่จะ ไม่ไปแตะ กับเรื่องที่มันร้อนที่มันแดงอยู่ ไม่ไปพูดต่อ ไม่ไปต่อกลอน ไม่ชวนเขาทะเลาะต่อ แต่เราจะเก็บเอา passion ของเราเอาไว้เป็นข้อสงสัยในใจว่า อะทำไมปากกาสีแดงแท่งนั้นของเราไม่ใช่ปากกาที่เขียนดีที่สุดวะ Ace of Wands ทำให้เห็นว่ามีโอกาสสูงมากที่เมื่อเรานำเสนอบางข้อมูล บางความคิด บางการกระทำให้กลุ่มคนที่ปฏิเสธอะไรบางอย่างที่เราส่งไปอ่ะ เราจะกลับมาถามตัวเองว่าทำไมเราไม่ถูก ทำไมมันถึงยังเป็นไม่ใช่สิ่งที่มันเหมาะสมที่สุด ทำไมมันยังไม่เห็นพ้องในรูปแบบเดียวกันกับอย่างที่เรารู้สึกว่าปากกาแดงคือปากกาแดงที่มันเจ๋งที่สุด อาจจะยกตัวอย่างเรื่องปากกาแดงไปเรื่อยๆแล้วเนาะ เพราะป่านรู้สึกว่า ก็ชัดเจนดีอะค่ะ กับการที่แบบมีหนึ่ง object หรือมีหนึ่งเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเจ๋งมันใช่แต่คนอื่นไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย กลับมาที่ Five of Wands เพราะป่านรู้สึกว่า ทุกๆคนมีประสบการณ์ มีความคิด มีวิธีการที่แตกต่างกันจริงๆ แม้กระทั่งคนที่มาทำงานร่วมกับป่านอะยังมีวิธีการส่งสารที่แตกต่างกันจริงๆเลยอะถ้าสังเกตได้ในแต่ละคลิป ในแต่ละคลิป หรือแม้กระทั่งคลิปนี้ที่ป่านรู้สึกว่าใครอะคะ นิดนึง เพราะว่าเขามีวิธีการพูดที่แตกต่างไปประมาณนี้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาไม่ว่าเราจะสื่ออะไรออกไปให้กับใครคนอื่นเห็นน่ะ มันต้องมีวิธีการที่มันค่อนข้างเป็นรูปแบบที่มันเฉพาะเจาะจง ที่เราจะไปนำเสนอให้กับเขาไหมอะเราอาจจะค่อยๆเข้าไปพูดในมุมที่ว่าแบบ สิ่งที่คุณใช้อยู่มันก็ดีนะ แต่ลองมาทดลองใช้ปากกาแดงดูบ้างไหมอะ มันก็ดีเหมือนกันนะ มันอาจจะทำให้เขาได้ซึมซับ ได้เห็นประสบการณ์ผ่านตัวเขาเองจากการใช้ปากกาแดงเหมือนอย่างที่เราใช้ มันไม่ใช่การที่เหมือนแบบ อย่างเงี้ย เราเป็น Page of Wands เราพาวกับความรู้ พาวกับสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอมาก แล้วเราไปยื่นให้กับกลุ่มคนที่ไม่เคยรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันเจ๋งอยู่อะเขายังไม่เข้าใจในความ รู้สึก ดีหรือในประสบการณ์ในสิ่งที่เรามีหรอก เมื่อไหร่เมื่อนั้นที่เราเริ่มรู้ว่าเราทะเลาะแน่ เราถอยแน่ เรากลับมาสั่นคลอนกับ Ace of Wands ของเราแน่ๆ เพราะเราเริ่มสงสัยจริงๆว่าเฮ้ย มันไม่ดีจริงๆหรอ มันไม่เหมาะสมสำหรับ กลุ่มคนอื่นๆหรอ ฉันอุตส่าห์ ส่งมอบความรู้สึกที่ดีๆ ส่งมอบไอเดียที่ดีๆ แบบนี้ออกไป ทำไมไม่คิดเห็นแบบเดียวกัน หรือตัวฉันคิดไม่ดี หรือสิ่งที่ฉันทำมันไม่ดีจริงๆ เพราะเราแค่เห็นว่า Five of Wands หรือกลุ่มคนที่คิดต่างกับเรามีมากกว่าเรา สุดท้ายอะค่ะ มันเลยเดินมาถึง Six of Wands ในปลายอาทิตย์นี้อะ เพราะว่า Wands มันนับเป็นจำนวนตามวันได้เลยนะ วันที่ 1 2 3 5 6 7เนี่ยมันมี 1-8 วันขึ้นมาในหน้าพลังงานตรงนี้อะค่ะ แล้วมันถูกจบด้วย Six of Wands กลับหัวด้วยซ้ำอะ ความรู้สึกว่า ฉัน powerless แล้วอะ ป่านได้ยินคำนี้มา 2-3 ทีแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันไม่มี พลังอำนาจที่แท้จริงที่จะเอาองค์ความรู้นี้ไปนำเสนอให้กับคนอื่น ฟังจริงๆหรอ ฉันไม่รู้ เรื่องความสามารถหรือสิ่งที่ฉันเข้าใจเรื่องนี้จริงๆหรอ แล้วเราจะไม่กล้าที่จะเฉิดฉายอย่างที่เรา ในอดีตครั้งหนึ่งเราเคยกล้าที่จะเป่าประกาศกับให้ใครใครฟังก็ได้ว่านี่ไงนี่คือปากกาที่ดีที่สุดเป็นปากกาสีแดง ทั้งๆที่ความจริงมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะค่ะ มันเหมือนคนที่ยืนมองรูปกันคนละด้านอะแล้วคนหนึ่งก็อาจจะเห็นเป็นรูปวงกลมแล้วคนหนึ่งก็อาจจะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมทั้งๆที่ความจริง รูปเนี้ยที่แต่ละคนยืนมองอยู่คนละมุมอะมันคือรูปทรงกระบอก อันนี้มันเป็น มีเป็นเหมือนมีมจริงๆนะ <laughs> ใช้เป็นมีมชีวิตป่าน relate ด้วยมีมทั้งนั้นเลย ประมาณนี้อะค่ะ อาจจะเกิดอะไรประมาณนี้ในมุมที่ มันเริ่มต้นแรงมากด้วยความชอบด้วยความศรัทธาด้วยการอยากเป่าประกาศของเราภายในต้นอาทิตย์แล้วมันทำให้เรารู้สึกผิดหวังเพราะว่า หลายๆคนยังไม่คิดคล้อยตามไปในทิศทางเดียวกับเราแต่ความจริงอาจจะเป็นเพราะว่าเราเริ่มแรงเราเริ่มเร็ว เราชัดเจนในมุมที่เรามั่นใจเกินไปว่านี่มันคือสิ่งที่ดีที่สุดแต่เราลืมคิดว่า กลุ่มคนกลุ่มอื่นไม่เคยรับรู้เรื่องนี้กลุ่มคนกลุ่มอื่นไม่มีประสบการณ์เช่นเดียวกันกับเรา แล้วมันทำให้เรา รู้สึกว่าเราพลาดไปที่ไปเล่าให้กับเขาพลาดไปที่ไปนำเสนอเรื่องนี้ให้กับกลุ่มคนที่แตกต่างกับตัวเราอะแต่ทั้งๆที่ความจริงมันคือแสงของเราก็ยังเป็นแสงของเราอะ แต่แค่ว่าเรากำลังถูกทดสอบอยู่ว่าเรามีความสามารถมากพอไหมที่จะแนะนำนำเสนอในสิ่งที่มันแตกต่างให้กับกลุ่มคนที่ไม่เคยฟังเข้าใจได้ในมุมที่มันค่อยๆค่อยเป็นค่อยๆค่อยไป <laughs> คืออะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปของเรื่องราวตรงนี้เท่านั้นเอง ป่านว่า ค่อนข้างชัดเจนค่อนข้าง powerful มากๆจริงๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลองมาดูกันที่ Oracle สัก 2-3 สำรับเนาะก่อนที่จะจบคลิปนี้กัน Wisdom of the Oracle ค่ะ 3ค่ะ Between World มันคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเนาะ บางทีเรารู้สึกว่าเราก้าวข้ามอะไรบางอย่างมาได้ เราผ่านพ้นบางเรื่องราวมาได้ แล้วเราอยากให้คนอื่นเข้าใจในมุมที่เราผ่านพ้นมาได้ หรือมีประสบการณ์ในทิศทางใหม่ๆ อย่างที่เรากำลังมีอยู่ มีความสุขขึ้น ดีขึ้น สบายใจขึ้น แต่วิธีการที่เราเอาไปนำเสนอให้กับกลุ่มคนรอบข้าง เพื่อนของเราฟังอะ บางทีเขาไม่เข้าใจ เพราะเขาอยู่กับอีกกลุ่มคนนึง อยู่กับอีกสถานการณ์นึง ยังติดอยู่กับการเสพอะไรบางอย่าง สื่ออะไรบางอย่างที่มันยังไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงมาอยู่ในโมเมนต์ที่จะเข้าใจอะไรเท่าเทียมกับเราอะอันนี้ป่านทำคลิปเอาไว้นานมากๆแล้ว เป็นคลิปเสียงอยู่ใน playlist Soul Growth ชื่อเรื่อง ทฤษฎีของถ้ำอะที่มันเป็น Allegory of the Cave อะค่ะ อันนั้นเป็นปรัชญาของเพลโตเลยว่าทำไมบางคนถึงยัง เข้าใจในบางจุด ทำไมบางคนถึงเริ่มมองภาพอะไรบางอย่างแตกต่างกันออกไปจากกลุ่มคนกลุ่มอื่นอะไรอย่างเงี้ย ใครสนใจเรื่องเนี้ยฝากตามฟังกันได้ค่ะ ป่านอัดไว้นานมากๆแล้ว แล้วก็มันหวังว่ามันยังจะเป็นสิ่งที่มันใช้ได้ในทุกๆระยะเวลาที่ทุกๆคนได้ฟังจริงๆ แล้วก็ต่อมาเป็น Star Seed Oracle ค่ะ You are not for everyone. Embrace your weirdness. Face your true north. ณ วันที่เรามี passion อะไรบางอย่าง มีความชอบอะไรบางอย่าง เราบอกกับกลุ่มคนบางคน แล้วเราถูกปฏิเสธมัน เรา fail กับตัวเราเอง แล้วเรามีโอกาสสูงมากๆว่าเราจะปกปิดความชอบส่วนตัวนี้ ปกปิดความตั้งใจใหม่ๆ หรือตัวตนใหม่ๆของเราในมุมนี้ มันคือมุมของการที่เราไม่ได้รับชัยชนะ มุมของการที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับการจดจำ เรากลับไปเป็นคนเดิมดีกว่า ไม่พูดเรื่องนี้ให้ใครฟังแล้วดีกว่า แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเราไม่ได้เหมาะสมสำหรับกลุ่มคนทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของการพัฒนาจิตวิญญาณตัวเอง ป่านเชื่อว่าทุกๆคนที่ตั้งใจเข้ามาฟังคลิปนี้อ่ะ มันมีการตื่นรู้ มันมีการเติบโตของจิตวิญญาณขึ้นในทุกๆวัน ทุกๆวันที่ได้ฟังคลิปนี้หรือที่ ได้ พัฒนาเพื่อตัวเองอ่ะ โดยไม่จำเป็นจะต้องผ่านสื่อของป่านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ และเรากำลังจะสูญเสียกลุ่มคนที่แตกต่างกับเราลงไป เรื่อยๆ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 ในทุกๆวันทุกๆวันจริงๆ เพราะว่า มันเป็นมุมของพลังงานนะคะ vibration คลื่นกระแสความถี่ของตัวเรากับตัวเขากำลังจะห่างแตกต่างกันออกไป คิดเห็นในมุมที่มัน แปลกแยกกันออกไปอ่ะ แต่มันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะ วันไหนเขาอยากจะโตเข้ามาแล้วกลับมาอยู่ใน Soul Family หรือกลุ่มที่พลังงานใกล้เคียงกับเรามันก็ได้ แต่เราอย่าหยุดรอใครหรือเราอย่าเรียกว่าดึงตัวเราเองลงไปให้เท่าเทียมกับกลุ่มพลังงานที่เราเคยผ่านมา แล้วเรารู้ว่าเราสดใสได้มากกว่า ในกลุ่มตรงนั้นแล้วอ่ะ ป่านมักจะคิดในมุมที่เหมือนแบบว่าอ่ะลองนึกภาพดูอะค่ะ เราเดินกลับไปในที่ทำงานที่เราเคยทำอยู่ แต่เราเปลี่ยน การใช้ชีวิตของเราอย่างเช่นเราเปลี่ยน การกิน เปลี่ยนร้านอาหารที่เคยไปกินกับเขา เปลี่ยนเพื่อนที่คบในที่ทำงาน เปลี่ยนวิธีการทักคน แน่นอนว่ากลุ่มคนเดิมๆคงสงสัยว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยทำไมดูเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงอะแต่ถ้าหากว่า เขาเข้ามาทัก เขาเข้ามารั้ง เขาเข้ามาให้เราเป็นคนเดิมอะลองพิจารณาดูว่ามันเหมาะสมไหมที่เรายังจะเป็นคนเดิมอยู่ในพลังงานเดิมๆอยู่กับกลุ่มเขา หรือเราก็แค่บอกว่าไม่เป็นไรเราสันโดษได้มากขึ้น แต่เรามีความสุขกับกาย มีความสุขกับใจที่เราได้เป็นคนนี้ของเรามากยิ่งขึ้น แต่ว่ามันต้องพิจารณาเนาะ เพราะว่าบางทีบางอย่าง มันก็มีเส้นบางๆระหว่างความ เอาแต่ความต้องการของตัวเองกับการที่ป้องกันพลังงานของตัวเราเองจริงๆค่ะ สุดท้ายอยู่ที่ Lover Oracle ค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นใบที่ค่อนข้างได้บ่อยเหมือนกันเนาะ เพราะว่าป่านมักจะพูดให้ฟังถึงพลังงานของ Solar Plexus หรือพลังงานจุดที่3ของจักระเราอะค่ะ ที่เป็นสีเหลือง If you could do anything, what would it be? The answer dwells in your heart, not in your mind, for the heart is the gateway to the soul. แบบที่ได้ยกตัวอย่างให้ฟังไปเลยอะค่ะ ถ้าวันหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนการแต่งตัว เปลี่ยนการกิน เปลี่ยนร้านอาหารที่เราเคยไป เปลี่ยนกลุ่มเพื่อนที่เราเคยคบ เปลี่ยนหนังสือที่อ่าน แต่เรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้อย่าง 100% อะ เพราะว่าเวลาเราไปแนะนำเรื่องนี้ให้กับคนอื่นฟัง คนอื่นปฏิเสธ เพราะว่าเวลาเราบอกว่าเราทำแบบนี้แบบนี้ คนอื่นพยายามจะรั้ง คนอื่นพยายามจะดึงให้เรากลับมาอยู่ในกรอบเดิมๆ อยู่ในร่างเดิมๆ ที่เรากำลังจะโตคับร่างเดิมๆของเราแล้วอะ เพราะเราเป็น เขาเรียกว่าเราเป็นเหมือนแบบ สปิริตอะ เราเป็นจิตวิญญาณเนาะ แล้วเราจิตวิญญาณมันโตกว่า กายเนี้ยที่เราอยู่อะ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงกายให้มันดีขึ้น ให้เท่าเทียมกับจิตวิญญาณของเรา แต่ถ้าหากว่าใครที่มันรั้งแล้วมันทำให้เราดับแสง ของตัวเราอะ เป็นป่านคือป่านกาหัวทิ้ง <laughs> ได้เลยอะ อาจจะไม่ใช่แบบฉันเลิกคบแกแล้วนะ แต่อาจจะเป็นโมเมนต์ที่ เราค่อนข้าง เป็น moment ที่เราค่อนข้างออกห่างจากเขาเพื่อให้เราได้เจอกับกลุ่มคนใหม่ที่เหมาะสมกว่าอะไรในสไตล์นี้ก็ได้ค่ะ Solar Plexus คือการได้เป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเรา ได้พูดอย่างที่เราอยากพูด ได้แสดงออก ได้กิน ได้อ่าน ได้ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่านี่มันดีกับกายแล้วมันดีกับจิตของเรา เราปลดบล็อก Solar Plexus ของเราได้หรือยัง หรือถ้าเรายังมีปัญหาเกี่ยวกับระบบ ทางเดินอาหาร มีปัญหาทางด้านกระเพาะอาหาร ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็จะเกี่ยวกับการที่มันบล็อกพลังงานตรงนี้ของตัวเราด้วย ทานอาหารสีเหลืองช่วยได้ ใส่สีเหลืองช่วยได้ แล้วก็ นั่งสมาธิเพื่อให้พลังงานของแสงเข้ามาเคลียร์ร่างกายเราก็ช่วยได้ค่ะ แล้วแต่วิธีการที่ชอบของแต่ละคน ใครที่ยังไม่เคยทดลองทำพลังเกี่ยวกับทางด้านพลังงานอาจจะเริ่มจากการที่มันเป็น physical มากๆก่อน อย่างเช่น การเปลี่ยนการกิน การเลือกใช้สี เลือกใช้หินมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กับการที่เราจะต้องรู้ว่า เรามีแสงจำนวนมากในตัวเรา แต่เราต้องเข้าใจวิธีการเอาแสงไปใช้ให้ถูกกลุ่มคน หรือเข้าใจว่ากลุ่มคนกลุ่มไหนเราไม่ควรแชร์แสงสว่างของเราให้เขาเห็นมาก หรือปล่อยให้เขา อยู่ห่างๆเราบ้าง เพราะว่าเขาจ้องจะดับแสงของเรา เขาจ้องจะเอาน้ำมาสาดไฟที่มันลุกโชติช่วงในตัวเรา อย่าให้ใคร มาดับแสง มาดับ การเป็น The Magician หรือการมีพลังที่มันเพียบพร้อมแล้วของเรา อย่าให้ใครมาบอกว่าเราไม่เก่งพอ ทำไม่ได้ ไม่กล้าพอ ไม่บ้าพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ เป็นตัวเองของตัวเองอย่าง 100% แล้ว เราจะเจอแต่สิ่งที่ดีสำหรับตัวเราเองมากๆ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เสมอเลยค่ะ ใครที่สนใจให้เปิดพลังงานส่วนตัวให้มีโอกาสในอนาคตข้างหน้าที่เกือบจะได้ใกล้กลับมาทำงานส่วนตัวให้กับทุกๆคนแล้วค่ะ พลังงานเริ่มเปลี่ยนแล้วเหมือนกัน ไว้เจอกันในคลิปอื่นๆค่ะ หรือว่าในไลฟ์ที่กำลังจะมีมาในช่วงอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้า ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย